ตอนนี้ประเทศไทยก็ยังคงอยู่กับวิกฤตโควิด -19 นะครับผู้ที่ติดเชื้อสะสมก็ทะลุล้านคนไปแล้ว
ครับ
เสียชีวิตสะสมก็ทะลุหลักหมื่นคน
ครับ
หนึ่งในตัวเลขที่หลายคนจำขึ้นใจเลยคุณชิปครับตอนนี้คือตัวเลข
ครับ
1330
บางคนยังนึกไม่ออกว่าคืออะไรนะครับต่อไปวิธีการจำง่ายๆก็คือว่าบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อ
1330 เจอกันที่สปสช.ถ้าหากท่านมีปัญหาเรื่องเดือดร้อนเรื่องโควิดในการติดต่อเจ้าหน้าที่ต่างๆให้มาช่วยเหลือเรื่องโควิดเนี่ย1330
ครับ
ตอนนี้มีสถิติที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็มันอาจจะเป็นสถิติที่น่าคิดเพราะว่าจำนวนคนที่โทรเข้าไปที่สปสช.กับตัวนี้โดยเฉลี่ยนะมากกว่าวันละ 20,000 กว่าคนนะ
โหอันนี้ต่อวันใช่ไหม
ต่อวันเลยนะ
แล้วเขาจะสามารถรองรับจำนวนที่โทรเข้าไปในแต่ละวันขนาดนี้
ครับ ใช่ ครับ
ได้ยังไงฮะ
มีข้อสังเกตก็คือว่าจำนวนคนที่โทรเข้าไปเนี่ยกับจำนวนคนติดเชื้อในวันใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงกันฮะ
เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากว่าคนที่เข้ามาโทรเข้ามาทุกครั้งเนี่ยเป็นคนติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีคำตอบที่ชัดเจนจากผู้บริหารสองท่านครับวันนี้มาสองท่านเลยครับ
ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะฮะกับรายงานพิเศษชิ้นนี้กับทางสปสช.ครับ
ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สปสช.นะครับ 1330 ไม่ใช่บ่ายโมงครึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของสายด่วนสปสช.ซึ่งต้องถือว่าขณะนี้อาจจะเข้าอยู่ภาวะวิกฤตก็ได้เนื่องจากว่าเท่าที่สอบถาม เรื่องราวของสปสช. 1330 กลายเป็นสายฮอตไลน์สายร้อนนะครับเพราะว่าคนต้องการโทรหากันมากเลยนะครับ ต้องถามผอ.ก่อนเลยนะครับว่า 1330 ณ วันนี้ โหลดงานมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะต้องเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะในตอนสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะเราได้รับสายเนี่ยวันหนึ่งประมาณ
ครับ
30,000 สาย
โอ้โห
ต่อวันเลยนะคะเพิ่มขึ้นจากเดิมเพราะว่าเดิมเนี่ยปกติอยู่ที่
ครับ
15,000 ถึง 20,000 แล้วแต่ช่วงนะคะเพราะว่าต้องบอกว่า
โอ้
1330 เดิมเนี่ยเราให้บริการข้อมูลเรื่องบัตรทอง
ครับ
นะคะก็จะมีช่วงของการเปลี่ยนสิทธิ์นะคะช่วงของมีการให้บริการสิทธิ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของแต่ละ
ครับ
time ที่จะมีการสอบถามมาอย่างช่วงมีไข้เลือดออกระบาดก็จะถามประเด็นไข้เลือดออกใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมอะไรเงี้ยช่วงวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ถาม
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องถามเรื่องโควิดเยอะมาก
โควิดเยอะมากเฉลี่ยคือผมดูข้อมูลคร่าวๆอย่างน้อย 24,000 สายต่อวันนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น 30,000 แล้วณวันที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วคนต้องรอคิวนานไหมครับ
คนของเรารอคิวเนี่ยต้องเรียนว่าถ้าช่วง peak ๆต้องบอกว่ามันเป็น time ของเวลาด้วยเนาะเราให้บริการ
ใช่
24 ชั่วโมงก็จริงใช่ก็จะมีช่วงกลางวันเนี่ยค่ะ 9 โมงแต่ก่อนเนี่ยสายเราจะ
24 ชั่วโมงเลยนะ ครับ
peak เนี่ยสักประมาณ 7 โมง
โอ
เดี๋ยวนี้สายเรา
้
peak ตั้งแต่ตี 5กว่าๆจน 6 โมง
โอ้โห
นะคะแล้วก็ พอตอนกลางวันแน่นต้องบอกว่ากลางวันแน่นเนี่ยคิวบางทีอยู่ที่30 คิว
ครับ
กลายเป็นช่วงหัวค่ำ peak ขึ้นมาอีกดวงคิดว่าประชาชนนะคะคงกลางวันโทรไม่ติดก็เลยเข้าไปโทรช่วงหัวค่ำกับกลางคืนแล้วก็ไปจัดเจ้าหน้าที่เพิ่ม
คำถามมาเลยครับว่าเรามีเจ้าหน้าที่เพียงพอไหมครับ
นะคะต้องบอกว่าถ้าช่วงแรกๆเลยเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่แค่70 คน
70 คน
ต่อเวรเช้านะคะเราขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงทีนี้พอหลังจากที่เราทราบสถานการณ์นะคะท่านเลขาก็มองว่าเอ้ยถ้างั้นเราไม่พอแล้วแน่ๆอาจารย์ก็เพิ่มนะคะเพิ่ม
ครับ ครับ
call center เพิ่มจำนวนสายให้ด้วยแต่ถามว่าหลังบ้านเราที่มีเจ้าหน้าที่รับสายจริงๆตอนนี้เวรเช้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ700 คน ต้องบอกว่า 700 คนเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสปสช.เองเนี่ย100 คนแน่ๆแล้วก็อาจารย์ระดมคนสปสช.ด้วยมาเพิ่มอีก100 คนนะคะแล้วเราก็จ้าง call center เพิ่มขึ้นอีกนะคะแล้วก็มีจิตอาสาทั้งเป็นจากภาคประชาชนเองจากภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนก็มาช่วยเราอะค่ะตอนนี้อยู่ประมาณ700
คนที่มาก็ต้องน่าสนใจว่าต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรยังไงครับในการที่จะรับสายเรื่องพวกนี้
อ๋อ ต้องบอกว่าเราก็อบรมกันนิดหน่อยนะคะในเรื่องของว่าข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าจะเป็นการซักถามซักประวัติการตรวจแลบของโควิดนี้แล้วก็ที่อยู่นะคะเพราะว่า Home Isolation เนี่ยจะต้องมีเรื่องที่อยู่ในการส่งอุปกรณ์รักษาแล้วก็เบอร์โทรในการที่จะติดตามนะคะแล้วก็ความรู้เบื้องต้นของโรคนิดหน่อยสำหรับการให้คำแนะนำได้
ครับก็ถือเป็นภารกิจที่หนักพอสมควร ท่านรองเลขาธิการก็ต้องถือว่าต้องดูแลโดยภาพรวมนะครับผมจริงก็ อาจจะเรียกว่าเป็นลูกหม้อทำงานกับสปสช.มา
ค่ะน้องเขาเป็นกำลังหลักเลยค่ะของ
โดยเฉพาะ กำลังหลักเลย
1330 มาโดยตลอด
ครับ ครับ
ตั้งแต่เราเปิดสำนักงานนะคะเมื่อปี 2545 จริงๆหลายคนอาจจะคอลเข้ามาแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โทรไม่ติดอีกแล้ว โทรไม่ติดลำบากเขาจะรู้สึกว่า เอ้ยบริการนี้มันบกพร่องซึ่งอยากจะให้ทราบสถานการณ์ว่าจริงๆเนี่ย มันเกินศักยภาพของ 1330 ไปมากนะคะแต่ว่าท่านเลขาธิการอย่างที่น้อง ท่านผู้อำนวยการพูดนะคะว่าพยายามจะเสริมกำลัง คนที่เข้าไปอยู่ในระบบเพื่อรับเราเอาคนของเราด้วยนะคะเจ้าหน้าที่โอนเธอไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะคะเธอวิ่งมาช่วยรับสายกันหน่อย
ครับ
ทุกคนนะคะมีเวรกันต้องมารับสายนะคะนอกจากนี้เราเต็มกำลังแล้วไม่ได้
ครับ
ท่านก็อนุมัติให้มีการจ้าง เจ้าหน้าที่เพิ่ม
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็น step ซึ่งอยากให้เห็นภาพว่าวันนี้เราพยายามทำทุกทางนะคะแต่ว่าสถานการณ์ของความรุนแรงของการระบาดเนี่ยมันหนักเกิน
ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของ call center ละนะคะพยายามจะทำเรื่องของการเข้าถึงบริการด้วยเราจะใช้ 1330 เนี่ยเป็นตัวช่วยอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าวันนี้ที่น้องเขา เรียนให้ทราบนะคะว่าเวลาเกิดคนไข้ติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยคนไข้ไม่รู้ไปไหน คนไข้รู้สึกว่าต้องมีที่พึ่งเราใช้ 1330 เนี่ยเป็นที่พึ่งคนไข้นะคะคนไข้คอลเข้ามาปุ๊บนะคะเราจะพยายามทำข้อมูลให้คนไข้เนี่ยสามารถ มีหน่วยบริการไปดูแลเขา นะคะทีนี้พอทำไปเนี่ยทำแรกๆมันก็โอเคนะคะเพราะว่าคนไข้มันเยอะทำไปสักพักนึงเนี่ยค่ะ คอเข้ามามหาศาล
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวลองให้น้องเล่าดูตอนที่วิกฤตหนักๆเลยอะค่ะว่าคนไข้คอเข้ามาแล้วสถานการณ์เรารับไม่ได้เนี่ย abandon เราสักเท่าไหร่ abandon คืออัตราการ
ไม่รับสาย
ไม่ได้รับสาย
ค่ะ
ลองให้ดวงเล่า
ปกติเนี่ย abandon ของเรานะคะจะอยู่ที่ประมาณ5ถึง15นะคะแล้วแต่ช่วงของสถานการณ์ใช่
เปอร์เซ็นต์นะนี่เปอร์เซ็นต์
พอสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเคย abandon ไปถึง 66%
66%
ใช่ใช่ต้องบอกว่าเวลาของการคุยมันไม่เหมือนกันไงคะเพราะแต่ก่อนเนี้เราใช้ถามตอบเรื่องหลักประกันก็ถามแป๊บเดียวก็จบแต่ถามตอบเนี่ยอยู่ที่5นาที7นาทีแล้วก็ปิดเคส
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แต่พอมาเป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยต้องถามหลายอย่างมากเลยนะคะค่อนข้างจะต้องคุยกับเขาอะไรเงี้ยถามความเจ็บป่วยถามอะไรเขาเนี่ยเลยใช้เวลาคุยสายนาน
อืม อืม
เราเคย abandon ถึง 66%
แสดงว่าเกินครึ่งไปนิดเดียวที่จะได้ตอบคำถามนะครับ
ท่าน
ต้องบอกว่าณตัวนี้คือ1330นี่คือเป็นหมายเลขหลักสำหรับคนที่เกี่ยวกับโควิดล้วนๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นนโยบายของสบคนะคะของส่วนกลางเลยนะคะว่าวันนี้เพื่อความสะดวกของคนไข้ด้วยนะคะไม่ต้องจำหลายเลข
แล้ว ครับ มานี่เลยสายเดียวเลย
1330 เลขเดียวนะคะแล้วหลังบ้านจะเคลียร์กันเอง หลังบ้านก็คือว่าคนไข้โทรมาขอเตียงเราก็จะส่งไปให้หน่วยที่ขอเตียงนะคะหลังบ้านโทรมาว่าขอรถนะคะเราก็ส่งไปให้คนขอรถ หลังบ้านเดี๋ยวเขาโทรมาบอกว่าเอ๊ะวันนี้ยังไม่มีหน่วยบริการไปดูเลยหลังบ้านก็อ้าวโทรศัพท์ตามเลยค่ะทำไมคลินิกนี้ไม่มาดูคนไข้ นี่ค่ะอันนี้คือ process ซึ่งเราพยายามทำให้คนไข้ทุกคน
ครับ
นะคะได้เข้าถึงบริการตรงนั้น
คราวนี้ก็พูดถึงภาระรับผิดชอบมันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนี่นะครับ มีหน่วยงานอื่นที่มาช่วยกันดูแลเขาเรียกว่าช่วยกัน เต็มที่ในความรู้สึกของท่านรอง หรือว่าต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานไหนอีกไหมฮะ
ตอนนี้ที่ทำงานกับทีมอาสาเนี่ยมีมาทุกทีมเลยนะคะทีม คุณแพทย์คุณหมอพยาบาลนะคะทีมบุคลากรสุขภาพเนี่ยเยอะนะคะอันที่สองทีมอาสาที่จะ call คนไข้เพื่อคัดกรองอาการก็มีนะคะเพราะว่าโทรไปเนี่ยเพื่อให้คนไข้รู้ว่าเอ๊ะคนไข้หนักหรือยังเราต้องรีบส่งบริการอะไรไปให้นะคะที่ทีมอาสาทั่วไปแล้วก็ยังมีทีมไรเดอร์ ทีมไรเดอร์คือรับส่งยาค่ะ เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยมันต้องยาด่วนต้องไรเดอร์ส่งออกซิเจนด่วน พวกนี้ค่ะมีหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ดวงมีไหม
อย่างที่อาจารย์ท่านรองเล่านะคะในเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยแรกๆเลยเนี่ยเราเปิดจิตอาสาภาคประชาชน
อืม
ท่านก็มาโทรช่วยเยี่ยมนะคะหลังจากช่วยรับแล้วเนาะเราจะมีแบ่งเป็นไม้ๆกันไม้แรกนี่คือรับโทรศัพท์เข้ามาแล้วตอนนั้นช่วงนั้นคนไข้เยอะหน่วยบริการยังไม่เพียงพอเราก็ให้ภาคประชาชนเนี่ยค่ะช่วยโทรเยี่ยมด้วยเพราะเจ้าหน้าที่เราก็โทรเยี่ยมคนเดียวไม่ไหว
อืม อืม
ก็ช่วยกันโทรเยี่ยมว่าคนไข้อาการเป็นอย่างไรบ้างเหมือนคุยเนาะเพื่อจะให้เขาบรรเทาความทุกข์ก่อนแล้วก็ต้องการบริการอะไรอย่างอาจารย์บอกจนตอนนี้เนี่ยเราเยี่ยมแล้วก็มีการจัดส่งยานะคะก็จะมีทีมไรเดอร์อย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะ
อืม
พูดถึงการหาเตียงบางทีเราเข้าใจข้อจำกัดว่ามาหาได้ยากมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่วิธีการที่จะหาเนี่ย ใครรับผิดชอบยังไงเป็นโควต้าไหมว่าอย่างท่านผอ.ต้องรับผิดชอบสักกี่เตียงต้องหาให้ได้อย่างนี้ไหมครับ
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
ไม่ขนาดนั้นนะ
มันจะเป็นศูนย์
ครับ
เราเรียกว่า Base Management System นะคะเป็น center ตรงนี้ค่ะซึ่งทางกรมการแพทย์จะเป็นคนดูแลแล้วก็การจัดสรร เตียงเนี่ยก็จะขึ้นกับสภาพของคนไข้ละก็คือคนไข้เหลืองแดงเขียว อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแล้วแต่สภาพแล้วก็จะจัดสรรไปแต่ก่อนเนี่ยสถานการณ์ที่ยังไม่รวมสายเบอร์ทุกเบอร์เนี่ยค่ะก็จะเป็นทุกสายวิ่งหาเตียงกันเอาเอง 1330น้องดวงก็ต้องหากันนะคะ
ต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย1668 ก็หาเตียง 1669 ก็หาเตียง 1330 ก็หาเตียง แล้วตอนนั้นบุษราคำเปิดใหม่ๆเราก็อยากได้เนาะอยากได้โควต้าบุษราคำกันอย่างที่อาจารย์บอกค่ะเล่าให้อาจารย์ฟังตอนแรกก็ส่งเพราะโรงพยาบาลทำงาน8 โมงแรกๆเราก็ส่ง7 โมงกว่าๆเนาะแล้วก็พอทุกคนรู้ว่าคนนั้นส่ง7 โมงก็ขึ้นมา6 โมงจนตี 5ค่ะ ตื่นมาแย่งเตียงกันอยากให้คนไข้ของเราเนี่ยได้แต่ถามว่าจริงๆแล้วก็คนไข้ของทุกคนแหละ
ประเด็นก็คืออย่างนี้นอกจากการโทรแบบโทรศัพท์แล้วยังมีแพลตฟอร์มอื่นไหมครับที่สามารถที่จะมาติดต่อได้ง่ายขึ้น
ค่ะเราก็จะมี LINE มี LINE Official ค่ะมี
มีไลน์ด้วยนะ
Facebook เข้าได้ทุกทางแล้วก็จริงๆแล้วคนไข้จากสื่อช่องต่างๆเนี่ยก็มาที่เรานะคะ ค่ะเราเปิดทุกช่องทางเลยไม่ว่าใครติดต่อมาเรารับหมด
ครับณวันนี้เนี่ยเสียงเอาง่ายๆคือเสียงพร่ำบ่นจากคนที่โทรหา1330เนี่ยหลักๆคืออะไรครับ
ตอนนี้ต้องอย่างที่อาจารย์เรียนนะคะว่าหน่วยบริการอาจจะยังไม่เพียงพอเนาะเพราะผู้ป่วยเนี่ยเยอะขึ้นหลายหลายเท่าตัวเลยนะต้องเรียนว่าอย่างนี้อาจจะมีว่าเรื่องของการที่ยังไม่เห็นมีหน่วยบริการอะไรติดต่อกลับ อันนี้เราก็จะโทรไปช่วยคุยไว้ก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็ทางสำนักงานก็จะจัดสรรให้มีหน่วยบริการทั้งของกระทรวงแล้วก็ของสปสชเนี่ยค่ะเราก็ร่วมมือกันกับของกทมด้วย
จริงๆมีภารกิจอีกหลายส่วนนะที่จะช่วยให้บรรเทาความทุกข์ของคนไข้เนี่ยค่ะอย่างเช่นเรื่องของการไม่ได้ยาอย่างที่น้องดวงว่าเนี่ยนะคะก็ ตอนนี้เราระหว่างที่คนไข้ยังรอไม่ได้หน่วยบริการจับคู่กันเนี่ยนะคะเพื่อให้เขาไปดูเนี่ยเราก็ call เนี่ย call center ก็ทำหน้าที่ค่ะโทรหาวันนี้เธอสีอะไรแล้ววันนี้คนไข้มีอาการอะไรบ้างถ้าเกิดเริ่ม มีเป็นเขียวแต่มีอาการเจ็บคอมีน้ำมูกมีไออะไรเงี้ยเราก็จะมีบริการส่งยาไปชั่วคราวก่อน ส่งไปรอระหว่างคนไข้จะจับคู่กับหน่วยบริการ อันนี้คือเรามีความคาดหวังว่าทุกวิถีทางที่จะลดเคสเหลืองแดงเนี่ยค่ะที่ว่าต้องรีบส่งยาให้คนไข้ก่อนค่ะอันนี้มันอาจจะดูเหนือนอกเหนือจากบทบาทของสปช.นะคะแต่ว่าก็พยายามทำช่วยกันทุกทางนะคะ
ครับความจริงสปสช.แม้แต่1330ก็ถือว่าเริ่มมาตั้งแต่ท่านนายแพทย์สงวนนิตยาลำพงศ์ก่อตั้งสปสช.ก็มีสายด่วน1330เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ20 ปีเนี่ยต้องถือว่าวิกฤตนี้หนักที่สุดแล้วใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับทั้งซาร์ทั้งไข้หวัดนกยังไงครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
เรามาอยากการให้ฟังว่ามันแตกต่างกันมากขนาดไหนครับ
ถามว่าตอนซานี่ดวงว่ามันยังไกลจากเราเยอะเนาะแล้วตอนนั้นเหมือนทางกรมควบคุมโรคหรืออะไรเนี่ยเราคนไม่เยอะก็ยังพอรับได้นะคะ
ไกลมาก
มาคราวนี้นั่นแหละค่ะดวงคิดว่ามันเป็นวิกฤตของโลก มันก็เลยอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ หลาย ๆ ประชาชนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมไม่ดูแลฉันแต่ดวงคิดว่ามันดีขึ้นตั้งเยอะนะเพราะจริง ๆ แล้วดวงอยู่กับมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย แต่ปีที่แล้วยังไม่เยอะมากจนกระทั่งสงกรานต์นี่แหละค่ะ จำได้เลยหยุดสงกรานต์วันแรกนั่นนะคะวันที่เป็นวันหยุดเนี่ยคนไข้ก็เริ่มมาหาเตียงแล้วก็เอ๊ะทำไมสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลง ก็เลยมาอยู่กันที่นี่แล้วก็ช่วยกันหาเตียงมาตลอดนะคะ
ท่านรองอยากจะขอความเห็นใจจากคนที่ต้องการพึ่ง 1330 มากขนาดไหน
ก็จริงๆไม่ได้ขอความเห็นใจแต่ขอความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าวันนี้เราพยายามทำเต็มที่แล้วแต่ก็ยังมีขาดตกบกพร่องนะคะโดยเฉพาะบางบริการเนี่ยซึ่งเราต้องไปขึ้นอยู่กับหน่วยบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นคลินิกโรงพยาบาลหรือศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยซึ่งมีความจำกัดของบุคลากรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือจริงๆในช่วงแรกๆที่เกิด พยายามให้ทำเรื่อง Home Isolation เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายเครื่องวัดออกซิเจน temperature ไอตัวประหลอดวัดเนี่ยค่ะ ก็ขาดตลาดคนไข้ก็จะโทรมาเอ๊ะฉันไม่ได้เลยอะนะคะอาหารทำไมไม่มาส่งฉันสักทีอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นช่วงแรกของข้อจำกัด นะคะซึ่งถ้าเข้าใจสถานการณ์ตรงนี้ว่าวันนี้สิ่งที่เราพยายามจะทำแล้วก็สนับสนุนหน่วยบริการให้เต็มที่คือเรื่องของทำยังไงให้เขาสะดวกที่สุดวันนี้เลยบอกว่าเราไปทำความร่วมมือกับชุมชน นะคะว่าถ้าชุมชนไหนเข้มแข็งเราไปทำเขาเรียก community isolation ชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยแยกส่วนดูแลเรื่องอาหารไปเลย คลินิกไม่ต้องทำ โรงพยาบาลไม่ต้องทำศูนย์บริการสาธารณสุขไม่ต้องทำแยกเงินเอาไปให้เขาแล้วเขาก็ดูแลคนไข้แล้วทางหน่วยบริการก็ดูเฉพาะเรื่องของบริการทางด้านการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ เสียงที่มันจะเข้ามาที่130น้อยลงน้อยลงนะคะ
คนนี้พูดถึงคนจะมีความกังวล ฉันป่วยเป็นโควิดแล้วฉันอยู่ที่บ้านแล้วค่าใช้จ่ายจะเป็นอะไรต้องรับผิดชอบดูแลมากน้อยขนาดไหนนะครับเห็นว่าล่าสุดทางสปสช.ก็มีนโยบายในการที่จะ จัดสรรงบประมาณ
ค่ะ
ถ้าคิดต่อหัวนี่เป็นยังไงนะครับเล่ารายละเอียดตรงนี้หนึ่ง
ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะเป็นการดูแลมีอยู่ 3-4 ประเภทค่าใช้จ่ายที่1ก็คือค่าอุปกรณ์ นะคะเมื่อกี้ที่บอกว่าเครื่องวัดปรอทเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยเราจ่ายให้เหมาไปนะคะ 1,100 บาท ต่อคนนะคะอันที่2คือค่าเรื่องของการบริการ ดูแลอยู่ที่บ้านนะคะเราให้14วันวันหนึ่งเนี่ยเราให้ 1,000 บาทต่อคน นะคะก็คือว่าจะต้องให้เตรียมน้ำเตรียมธาตุอาหารให้คนไข้นะคะเตรียมเรื่องของยาบางอย่างที่เป็นยาเบื้องต้นนะคะแล้วก็เตรียมเรื่องของบริการดูแลรักษาโดยคลินิกหรือโดยหน่วยบริการโทรเช้าโทรเย็นอาการเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ให้ 1,000 บาทแล้วเราแยกค่ายาเป็นหมวดที่3ก็คือมียาค่ายาให้อีก นะคะมีค่าขนเขาเรียกอะไรค่าเดินทางอะค่ะจ่ายให้อีก
ครับ
นะคะมีค่าตรวจคัดกรองค่ะมีอีกแล้วก็ค่าเอ็กซเรย์อย่างที่น้องดวงว่าเอ็กซเรย์ก็ได้ครั้งละ100
คือสปสช.รับผิดชอบให้ทั้งหมดเลย คนที่ป่วยไม่ต้องคิดว่าโหฉันตายแน่ไม่มีทางไม่
ถูกค่ะ ไม่
คนนี้ต้องถือเป็นภาระที่หนักมากนะฮะแล้วก็บางทีผมเชื่อว่า คนอาจจะไม่เข้าใจสิทธิของตัวเองด้วยซ้ำไปแต่สปสช.จัดให้
อือฮึ
ผมเชื่อว่าคนทั่วไปคนที่กลัวโควิดนี่คาดหวังสปสช.สูงมากนะครับ ในแง่ของบุคลากรทางแพทย์บ้างท่านรองบ้างท่านผอ.เนี่ยเราคาดหวังประชาชนควรจะทำอะไรบ้างครับตอนนี้
น้องดวงในฐานะอยู่ใกล้ชิด
ดวงคิดว่าอย่างน้อยๆตอนนี้เราต้องดูแลตัวเราเองอย่าให้เราไปในที่เสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดติดมาแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะอย่างที่ท่านรองเรียนนะคะว่าระบบบริการอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับทุกคนทั้งหมดถ้าเราป่วยกันทีหลายๆจำนวนคนปริมาณมากเนี่ยค่ะดวงคิดว่าการดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วก็ มีหลายสายด่วนนะคะอย่าง1422ก็ให้คำปรึกษาเรื่องอาการอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้
ประชาชนจริงๆสามารถมีส่วนร่วมได้หลายชุมชนเนี่ยเขาตั้งเขาเรียกว่าศูนย์พักคอย ซึ่งอันเนี้ยไว้ดูแลคนในชุมชนเพราะว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่ก็บ้านก็ไม่พร้อมที่จะเป็น home isolation ได้เขาจะเข้ามาแล้วมีแกนนำชุมชนเนี่ยค่ะเขาช่วยกันดูแลนะส่งข้าวส่งน้ำดูแลติดตามอาการอันนี้ก็เป็นหนึ่งในภารกิจ
ครับ
ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวการดูแลระบบสุขภาพชุมชนมันมาร่วมมือกันทำงานอันนี้ก็เป็นการสร้างระบบสุขภาพชุมชนแบบใหม่
มุมมองของบุคลากรทางการแพทย์คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นไงครับเขาพูดคุยกัน เรื่องหลักๆแต่ละวันที่มีการสนทนากันในบุคลากรทางการแพทย์หรือสปสช.เนี่ย พอจะเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรที่สุดวันๆหนึ่งทำเจไหม
เรารู้สึกว่าวันนี้เราเห็นพลังของบุคลากรสาธารณสุขเยอะเลยนะคะ
ครับ
เราจะเห็นว่าทีมอาสาเนี่ยแบบ เยอะมากอาจารย์คืออาสาคือ ทีมบุคลากรที่เขาไม่ได้ทำเพื่อเอาสตังค์เหมือนที่เราเคยรู้สึกกันเนี่ยในหน่วยบริการเขาเข้ามารวมตัวมีเป็นหลักพันหลักหมื่น
ครับ
นะคะที่เข้ามาช่วยในระบบโดยที่เข้ามาเสริมความเข้มแข็งเพราะว่ากทมเนี่ยช่วงนี้หนักมาก
ครับ
แล้วก็เรารู้สึกว่าความทุ่มเทความเสียสละของบุคลากรเนี่ย
ครับ
มันสามารถแสดงออกมาให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ได้เลย
ครับ
นะคะเรารู้สึกว่าเราภูมิใจเนาะเพราะตัวเองก็เป็นวิชาชีพเภสัชเหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยทีมพวกเราเนี่ย ในวิกฤตเนี่ยท่านก็ไม่ทิ้งประชาชนค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดมากสำหรับความทุ่มเทของบุคลากรโดยเฉพาะบทบาทของสปสช.นะครับอย่าลืมนะครับถ้ามีปัญหานึกถึง บ่ายโมงครึ่ง นะครับ
1330
1330นะครับเพราะทางท่านรองกับท่านผอ.บอกว่า นึกอะไรไม่ออกนึกถึง บ่ายโมงครึ่ง
ค่ะ
ตอบคำถามทุกอย่างพยายามที่จะช่วยเหลือทุกอย่างทุกวิถีทางด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่ทำงานกันตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเลยนะคุณชิป
เหนื่อยมากนะครับแต่อย่างที่ผมคุยกับทางผู้บริหารสองท่านเนี่ย ยังหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเป็นจิตวิญญาณของคนที่ทำหน้าที่นี้จริงๆ
ใช่
ครับ
เรียกว่าจิตอาสา
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือกันของเรียกว่าทุกภาคส่วนแหละฮะในสังคมตอนนี้ก็ต้องช่วยกัน
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เราคนไทยทุกคนจะช่วยกันได้ก็คือ
ครับ
ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดต่อไป
ใช่ครับเป็นการนอกจากจะช่วยตัวเองแล้วเนี่ยยังช่วยภาระแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางแพทย์และที่สำคัญช่วยประเทศให้ก้าวพ้นไปเสียทีเถอะ
วิกฤตโควิดนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราคนไทยทุกคนนะครับต้องฝ่าฟันไปด้วยกันครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการมิติโลกในค่ำคืนนี้ผมกับคุณชิปและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับ
4 ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ